เยาวชนมุสลิมใช้น้ำทะเลเพื่ออาบน้ำละหมาดและละหมาดร่วมกันที่หาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะก่อนร่วมกิจกรรมการรวมตัวมลายูรายา สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดโดยสมัชชาประชาสังคมชายแดนใต้ และแม้ว่าอากาศจะร้อนจัดแต่ว่าเยาวชนชายเกือบทุกพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วหลังการเฉลิมฉลองฮารีรายอหรือสิ้นสุดวันถือศีลอด และแม้ว่าก่อนหน้านี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจะดำเนินคดีกับกลุ่มเยาวชน เก้า คนที่จัดงานสวมชุดมลายูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในข้อหายุยงปลุกปั่นแต่ในปีนี้ก็พบว่ามีเยาวชนเข้าร่วมงานมากขึ้น คณะผู้จัดงานบอกว่ามีผู้นำชุมชนบางชุมชนแจ้งต่อกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้านไม่ให้เข้าร่วมเพราะมีคำสั่งห้ามจากกองทัพภาคสี่แต่โดยส่วนตัวเชื่อว่ากองทัพคงไม่ได้สั่งห้ามเพราะว่าก่อนการจัดงานได้มีการพูดคุยกันแล้ว ซึ่งทางทหารก็ชี้ว่าจะไม่สกัดกั้นแต่จะอำนวยความสะดวกให้ทางฝ่ายรัฐยังคงกังวลเรื่องถ้อยคำในการปราศัยและการใช้ธงสัญลักษณ์ต่างๆที่อาจมีความสุ่มเสี่ยงคณะผู้จัดงานจึงระมัดระวังเรื่องนี้
เรามีการกลั่นกรอง เรามีการกลั่นกรองค่อนข้างที่จะเข้มงวดในรอบนี้ ไม่ใช่แค่กลั่นกรองเรื่องธงหรือสัญลักษณ์ต่างๆ กลั่นกรองเรื่องอาวุธเรื่องยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆ ซึ่งเรากังวลว่าอาจจะมี บางกลุ่มที่ที่ที่พยายามที่จะป่วนเข้ามาเนี่ยเราก็เลยมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นายมูฮัมหมัดอาลาดีเดงนิหนึ่งในนักกิจกรรมที่ถูกดำเนินคดีระบุว่าขณะนี้คดีที่ถูกทางกองทัพฟ้องร้องยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจแต่เชื่อว่าจะสามารถต่อสู้คดีได้พร้อมยืนยันว่าการแสดงออกด้วยการแต่งกายมลายูเป็นการแสดงอัตลักษณ์ที่หลากหลายทางวัฒนธรรมและเป็นการแสดงพลังของเยาวชนจึงไม่ควรกังวลเรื่องนี้